สวัสดีค่ะวันนี้ไปกินขนมจีนนะคะ ส้มตำนะคะรวมมิตรนะคะรวมมิตรนะคะมันก็จะมีนะคะ มีหอยนะคะ หอยนะคะหอยแมงภู่ปูนะคะหมูยอนะคะ รวมกันไปในนี้นะคะมีมะเขือนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ น้ำตกหมูนะคะ แล้วก็เรากินกับไอ้นี้นะคะขนมจีนนะคะจะมองเห็นได้แค่นี้นะคะเพราะกล้องมัน สั้นนะคะอันนี้เราก็จะมีผักนะคะหลายอย่างนะคะมีผักชีด้วยนะนี่นะคะสองผัก รวมกันนะคะ มากินกันได้เลยจ้ะพัดลมเสียงดังหน่อยนะคะเพราะว่ามันร้อนค่ะ จะมีสุ พัดลมเป็นเพื่อนนะคะ เวลาเราเงียบนะคะ พัดลมก็ทำเสียงให้เรา อร่อยนะคะมากินกันค่ะ นี่กินกับโหระพานะคะมันอร่อยมาก อร่อยจริงไปเลยมีหมูยอ เสียงพัดลมพัดเหมือนกันอยู่ต่างจังหวัดนะ เขาใส่น้ำปลาร้าไปเยอะหน่อย เราไม่ได้คลุกไปนะคะเราก็จะกินขนมจีนแบบเนี้ย กินกับอันนี้หมูอ่ะ หอม น้ำตก กินหมูกัน นี่คอหมูนะคะ น้ำตกคอหมูย่างนะคะ นี่ค่ะอร่อย เราเน้นพวกอาหารนะคะ จะมีหมูอีกอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะออกมา ที่ตั้งมองไม่เห็นเลยนะคะเนี่ย ก่อน ยำรวมมิตรนะคะ ส้มตำรวมมิตรค่ะไม่ใช่ยำ ครับ หมูสามชั้นนะคะ ทอดกรอบแต่อร่อย ก็ เขาเอามาขายเป็นถุงๆเนี่ยแหละค่ะ เราก็มากินกันนะคะ อร่อยลงตัวนะคะ นี่ค่ะถุงใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูค่ะ ใหญ่ขนาดนี้ เอาออกมาก่อน ค่ะ นี่ของใหม่ ต้องปิดให้แน่นแล้วแช่เย็นเอาไว้นะคะ เราไม่ต้องเอาออกไปเยอะ เวลากินแล้วก็ออกมา เป็นหมูสามชั้นนะคะ แล้วเราก็ผูกไว้เหมือนเดิม นะคะเพื่อป้องกันลมนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะมันจะกรอบนานนะคะไม่เหม็นหืน เอาเฉพาะกินนะคะ อยากกินแล้วก็เอามากินนะคะมันจะได้อยู่กับเขาเรียกว่า นุถนอมอาหารได้ดีนะคะ รองเท้ามาตั้งไป นี่เลยค่ะมากินกันค่ะ อร่อยใส่น้ำปลาร้า นัวๆนะคะหนูน้ำปลาร้าเป็นชิ้นเลยเนี่ย ผักเยอะ มีมะเขือด้วยค่ะ กินกันด้วยกัน มาด้วยกันกินด้วยกันนะคะ มีกุ้งนะคะ กุ้ง หมูยอ เขาเรียกว่าส้มตำรวมมิตร กินแล้วอร่อย ขนมจีนย่อเป็นแพ็คนะคะ แพ็คขนาดนี้ แต่เราไม่เอาออก เพราะว่า กินไม่หมดแล้วมันไปนั่นค่ะลมเข้าไม่ดี เขาเรียกว่ากินเฉพาะอิ่ม เพราะอิ่ม พอลงมันก็เลยเห็นส้มตำนิดเดียวเนาะมันไม่ค่อยเห็นเยอะเอาออกแบบนี้จะเห็นไหมคะ เห็นชัดไหม ชิมนี่อร่อยนะส้มตำเนี่ย รวมมิตรรวม มีปลาร้า ปลาร้าเป็นชิ้นๆเนี่ยปลาร้าเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับให้คนกินนะคะปลาร้าเนี่ย จะเป็นแบบนี้นะคะให้สำหรับใครกินก็ได้นะคะ ก็กินไปด้วยกันนะ นี่ค่ะ ใครเห็นไหมเนี่ย ที่เราส่งไม่มีใครเห็น ปลาร้า หมูสามชั้นนะคะ อร่อยนะคะ คนก็ทำบ้านกัน ผักชีค่ะ จิ้มไปเลยนะคะ ใส่ แต่ก่อนจะกินส้มตำเก่งนะ แต่ตอนนี้มันทำรายการเห็นใครกินส้มตำก็อยากกิน มันแล้วแต่คนชอบนะคะ ใครกินผักเยอะได้ก็ดี นี่นะคะมีหมูยอด้วย สะใจเลยเนี่ยแต่ไม่เผ็ดบอกว่าเอาไม่เผ็ด มีน้ำปลาร้ามีปลาร้า ปลาร้าก็ดี ตัวเล็กๆอ่ะ ถึงต้องเคี้ยวให้ละเอียดค่ะ เดี๋ยวติดคอ กินส้มตำนี่กินได้เยอะ ไม่เบื่อ ไปตรงไหนก็มีแต่ ส้มตำหมู คอหมูย่างอะไรพวกนี้แหละค่ะ เห่าแล้วค่ะเห่า นอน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 นอจะเห่าทำไม เสียงมันเข้ากล้องลูกน้องหมา เริ่มเผ็ดแล้ว นี่ค่ะกินบุก นี่ค่ะอร่อย นี่มีปลาหมึกนะคะเนี่ย รสเผ็ด น่ากินนะ กินได้ยาวๆเลย อร่อยค่ะ เผ็ดแต่ก็อร่อย เผ็ดแต่อร่อยนะคะ อันนี้จะเป็น ปลาหมึก หรือกุ้ง กุ้งค่ะ โถ ไม่ต้องเห่านะโถ รถเข้าไปแล้ว ขออภัยนะเสียงน้องหมาค่ะ พอรถอยู่หน้าบ้านไม่ได้ ถ้ารถไปแล้วเงียบ นี่กุ้งค่ะยังไม่ไปอีกอ้อย ไปแล้วไปแล้วเงียบเลยลูกเงียบเงียบเงียบ เขาไปแล้ว มีประโยชน์ มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ กินผักเยอะๆอะดี ขนมจีนกับผัก คู่กัน ส้มตำนี้มันจะเป็น แบบนี้นะคะจะหมดแล้ว มีกุ้งด้วย ส้มตำรวมมิตร มีผักพร้อมกันมีแบบบ้านๆค่ะ ก็อร่อยแบบบ้านๆนะคะ กินหมูนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะสปอนเซอร์นะคะ โฆษณา YouTube นะคะ Super Thanks นะคะ ทุกๆอย่างนั่นแหละค่ะและท่านผู้ชมนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ก็ขอทุกท่านนะคะจงมีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนขอปลอดภัยค่ะแคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวงนะคะ อุ่นรักษาพาคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ ไว้พบกัน ไลฟ์ต่อไปนะคะ